สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนผู้นิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับ วันนี้ผมลุงต้อย ปลากัดนะครับ ก็กลับมานำเสนอนะครับเหรียญที่คิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็น่าที่จะเก็บนะครับ เพราะว่ามีอนาคตนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดีนะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อหวั่นกุศลจิตโตนะครับ เป็นเหรียญพยัคฆ์มหาลาภนะครับ เหรียญนี้ออกเมื่อปี 2562 นะครับ ก็ 2-3 ปีมาแล้วนะครับ 2 ปีกว่า 2-3 ปีแล้วนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับ แล้วก็นะครับเห็นเก๊มานะครับ ก็รีบออกมาบอกเพื่อนๆนะครับ มาชี้จุดนะครับ ให้เพื่อนได้เช่าหากันนะครับ เป็นเหรียญพยัคฆ์มหาลาภของหลวงพ่อหวั่นนะครับ กุศลจิตโตวัดคลองคูณจังหวัดพิจิตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับเพื่อนๆครับมาดูเลยนะฮะไม่เสียเวลานะครับ ดูเหรียญแรกนะครับ นี่นะครับ เป็นคล้ายๆเหรียญหล่อนะครับทำให้คล้ายเหรียญหล่อนะครับ เพื่อนๆ เส้นยันอะไรต่างๆก็คมชัดดีนะครับ เก๊เดี๋ยวนี้ก็ทำเหมือนมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่คมชัดนะครับ เพราะว่าเขาถอดพิมพ์มานะครับ เป็นการถอดพิมพ์มานะครับ มหาราชนะอันนี้นะครับ ข้างหลังจะเป็นรูปหน้าเสืออยู่ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็พยัคฆ์มหาลาภด้านบนนะครับ หลวงพ่อหวั่นนะครับ วัดคลองคูณจังหวัดอำเภอตะพานหินนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับพ.ศ. 2562 นะครับเพื่อนๆ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่แนะนำให้เพื่อนๆน่าเก็บหานะครับน่าเก็บหากันนะครับ ดูอีกเหรียญครับ ก็เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ จะเป็นเนื้อเดียวกัน ใบหน้านี่แกะได้เหมือนหลวงพ่อมากเลยนะครับ เหมือนมากเลยนะครับ ไปหาท่านที่วัดก็ท่านก็หน้าอย่างนี้แหละครับ <laughs> ยิ้มๆนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่ามีประสบการณ์แล้วด้วยนะครับ อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญไม่ใช่พยัคฆ์มหาลาภนะครับ แต่นี่ผมได้มาพิเศษนะครับ ได้มา เป็นเหรียญแจกอะไรอย่างนี้นะครับเศรษฐีเทวฤทธิ์นะครับ เป็นรุ่นเศรษฐีเทวฤทธิ์นะฮะ มีหลวงพ่อหวั่นนั่ง รูปหลวงพ่อหวั่นเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลางนะครับ นั่งบนตั่งนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแผ่นกระจกเลยนะครับ เรียบแบบนี้นะครับ อันนี้ผมได้มานะครับเหรียญเดียวครับเหรียญเดียวนะครับ ก็เลยมาอวดเพื่อนๆด้วยนะครับ อาศัยมาอวดเพื่อนๆด้วย สวยนะครับ คราวนี้เราก็มาดูจุดตำหนิที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับมาดูด้านหน้ากันนะเพื่อนๆครับด้านหน้านะครับด้านหน้าก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆขั้นแรกเลยนะครับหยิบมาปั๊บดูที่ไหล่ขวาของหลวงพ่อนะครับ จะมีขีดตรงนี้นะครับบุ๋มอยู่ตรงนี้นะครับขีด นะครับ รอยกด ยังไงไม่ทราบนะครับเป็นรอยบุ๋มนะครับ เป็นรูปอย่างนี้นะครับ นะครับ เพื่อนเห็นชัดนะฮะเพื่อนๆนะครับ ดูอีกเหรียญครับ มันเป็นความผิดพลาดมาจากบล็อกมันก็ต้องมีนะครับเพื่อนๆไม่มีไม่ได้นะครับไม่มีก็เก้เลย เนี่ยครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้ผมดูมาแล้วว่าเก๊ไม่ติดเลยนะครับเพราะมันอยู่ข้างอยู่ตรงขอบตรงนี้นะครับตรง ปลายรัดประคตตรงนี้นะครับของหลวงพ่อนะครับ ให้กล้องซูมนะครับรอให้กล้องซูม นะครับเพื่อนๆกล้องไม่ซูมเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะมีขีดเล็กๆอยู่ตรงข้างในนะครับข้างในตรงนี้นะครับ ขีดออกมาจากรัดประคตนะครับเล็กๆครับเนี่ย ไม่มันต้องขอไปเพื่อนๆนะครับกล้องไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับเพื่อนจะเห็นตรงนี้นะครับเนี่ย ขีดเล็กๆครับต้องมีนะเพื่อนๆครับเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นนะ เดี๋ยวดูอีกเหรียญนะครับเพื่อน นะครับ เนี่ย ในร่องเนี่ยครับ เนี่ยเห็นขีดหนึ่งเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นขีดนะฮะเล็กๆครับเก๊ไม่มีครับ แน่นอนเลยครับเก๊ไม่มีครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆมาดูด้านหลังกันนะครับจุดแรกอยากให้เพื่อนดูก็คือนี่ครับ ตัวคำว่าพยัคฆ์เนี่ยนะฮะพยัคฆ์นะครับ เนี่ยจะมีขีดสองขีดเล็กๆนะข้างบนด้วยนะครับสาม ตัวพอพานนะพยัคฆ์เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะเพื่อนๆออกมาแบบเนี้ยนะครับ ต้องมีครับเพื่อนครับเห็นไหมแต่เก๊ไม่ติดครับเพราะมันนี่ขนาดนี้ของแท้ยังจางเลยนะครับเห็นไหม นะครับ คล้ายๆเส้นขนแมวนะครับหรือการพิมพ์การตอกลงไปเนี่ยมันนะครับ นี่นะครับกล้องเริ่มซูมแล้วนี่นะฮะเนี่ยขีดนี่เห็นไหม ข้างล่างก็มีจางๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ เนี่ยขีดข้างบนเนี่ยนะครับดูไหมฮะ นะครับ ข้างล่างก็มีนิดๆนะครับอย่างข้างบนเนี่ยแต่ต้องมีชัดๆอย่างเงี้ยเนี่ย นะครับ แล้วก็มาดูจุดที่2นะครับของข้างหลังนะครับ ตรงหูซ้ายนะครับของเสือเนี่ยนะครับ ก็มีจุดนะครับจะมีจุดเม็ดไข่ปลานะครับ เนี่ยจุดเม็ดไข่ปลานะครับเนี่ยนะครับนี่อยู่ในนี้ครับเรียง 2-3 เม็ดเนี่ยตรงนี้นะฮะ นะครับ เพื่อนดูนะครับ เนี่ยฮะจุดเม็ดไข่ปลาเรียง 2-3 เม็ดเนี่ยนะครับ เพื่อนเห็นนะครับอันนี้จะชัดนะฮะอันนี้นะครับ นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับจุดสุดท้ายนะครับจุดที่3นะครับเพื่อนสังเกตตรงตอยันตัวนี้นะครับตัวเหมือนคล้ายๆตอเต่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีจุดไข่ปลานะครับอยู่ตรงนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะเพื่อนเห็นนะครับ นะครับเก๊ไม่มีนะครับ นะครับเดี๋ยว นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เพื่อนๆนะครับ ตรงนี้จะมีจุดไข่ปลานะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็คิดว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนะ ในการมาบอกวันนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญนะครับพยัคมหาลาภนะครับ หลวงพ่อหวั่นนะครับวัดคลองคูณจังหวัดพิจิตรนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญหล่อนะครับ มีน้ำหนักนะครับ ก็อยากให้เพื่อนเก็บหากันนะครับเพราะว่าดูแล้วมีอนาคตนะครับแล้วก็เพราะมีเก๊มาแล้วนะครับ คนทำเก๊เนี่ยถ้าเกิดเขาเห็นพระองค์ไหนมีอนาคตนะครับที่จะราคาดีขึ้นไป เขาก็จะทำออกมาเลยนะครับและเหรียญนี้ออกมาเมื่อปี62นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนครับคราวหน้ามีอะไรดีๆสวยงามนะครับ ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆอีกแล้วก็วานเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ได้หวังอะไรนะครับหวังให้เพื่อนๆที่แชร์ออกไปเนี่ยมาหวังว่าให้คนอื่นได้เห็นนะครับได้รับรู้นะครับถึงจุดตำหนิต่างๆนะครับมันมีประโยชน์กับเพื่อนๆครับเป็นบุญกุศลได้บุญด้วยกุศลนะครับผมก็หวังแค่นั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ